จะปลูกทุเรียนนะครับในสวนกล้วย นี่สั่งทุเรียนมา มูซันคิง แต่ว่าการขนส่งแย่มาก ยอดหัก ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้เผื่อได้กิน แล้วก็มี หลินหลงลับแล เป็นทุเรียนพันธุ์เบานะครับ พันธุ์หนักเรายังไม่เล่น จะปลูกไว้ใต้ต้นมะละกอนี่แหละ สั่งออนไลน์มานะครับ เจ้านี้ต้นงามดี
ข้อดีของการสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ ก็ จะได้ต้นไม้ที่เราอยากได้และได้ในราคาที่ ไม่แพง แต่มันก็มีข้อ ด้อยอยู่ก็คือว่า บางทีเจ้าของร้านก็แพ็คมาให้ไม่ดี หรือ ถึงแม้ว่าจะแพ็คมา ดีแล้ว แต่ถ้าเจอระบบบริษัทขนส่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว เจ สาขาอุทุมพรแล้วแล้วก็บอกได้คำเดียวว่า ต้นไม้ของท่าน เละแน่นอน